สำหรับพี่ท่านนี้นะครับมากับรูปทรงนะครับเอว38 ความสูง 160 นะครับ พี่เขาบอกว่าไม่อยากออกสื่อขอให้ถ่ายครึ่งตัวได้ไหม ลองไปชมกันดูว่าโฮมยีนธนบุรีจะรังสรรค์ให้กับพี่เขายังไง ลองไปชมกันครับ โฮมยีนธนบุรีนะครับนี่ สำหรับตัวนี้ฮาร์ดยีนพลังม้าเขียว 18 ออนนะครับ พี่เจ้าของบอกว่าไม่อยากออกสื่อไม่อยากออกสื่อ พี่เขาสูงประมาณ 160 นะ เอว38 กระบอกเล็กโมความยาวโดยโฮมยีนธนบุรี ดูทรงดูทรงนะครับ พี่รบกวนหาด้านข้างหน่อยครับ นี่ชมมันด้านข้างนะครับ เอาไปใส่พับหนึ่งทบเล็กๆนะครับหันหลังตรงพี่ เปิดเสื้อหน่อยนะครับ สวยทุกมุมสวยทุกช็อตนะครับนี่ ฮาร์ดยีนนะครับ กระบอกเล็ก 38 นะโหดูทรงตัดความยาวโดยโฮมยีนธนบุรีนะนี่ มาทางหน้าร้านก็รอรับกลับได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยตัดฟรี ลองชมทรงกัน เอาเรื่องพี่ตะโกนนะเลยพี่ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ ท่านใดนะครับ อยากได้กางเกงยีนผ้าดิบก็แวะมาหากันได้นะครับ ขอบคุณครับ